สวัสดีครับ ผมนิว Ascend นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอตัวกล้อง 360 องศานะครับผมตัวกล้อง 360 องศาของเรานะครับ ก็จะสามารถติดตั้งสำหรับรถยุโรปได้หลากหลายรุ่นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Benz BM Porsche นะครับหรือรถ ชั้นนำรุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถติดตั้งได้นะครับตัวกล้อง 300 ของเรานะครับก็จะติดตั้งอยู่รอบคันนะครับมีอยู่ 5 จุดนะครับ จุดที่ 1 เลยก็จะเป็นด้านหน้านะครับผมแล้วก็จุดที่ 2 จะอยู่ด้านข้างซ้ายขวานะครับอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังอยู่ตรงฝาท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูการใช้งานนะครับ ว่าการใช้งานตัวกล้อง 360 องศาเนี่ย ใช้งานยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านในกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูการใช้งานของเจ้ากล้อง 360 องศากันนะครับ เจ้ากล้อง 360 องศานะครับ ก็จะสามารถดูได้รอบคันนะครับ มีตั้งแต่ Bird Eye View เลยนะครับ ก็สามารถดูได้ รอบคันเลยนะครับผม นี่เลย ก็มีมากล้องหน้านะครับดูกล้องหน้าแบบเลนส์วายนะครับ แล้วก็มาดูกล้องหลังแบบเลนส์วายก็มีครับ ดูกล้องหลังเลนส์วายนะครับ กล้องช่วยถอยนะครับ เวลาเรากด กล้องถอยหลังนะครับ ก็ตัวกล้องก็จะทำงานนะครับ นี่ครับรอบคันเลย ด้านข้าง สะดวกนะครับ ตัวนี้ครับลูกค้ามีกล้องช่วยถอยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ยัง การขับขี่ก็ยังเป็นอุปสรรคในการขับขี่อยู่นะครับ ก็เลยต้องเพิ่มเจ้ากล้อง 360 องศาขึ้นมานะครับ ก็จะสามารถขับขี่ได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับผม การจอดเข้าซองถอยเข้าซองอะไรเงี้ยก็จะ ง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เพิ่มจอ Android แล้วก็เพิ่มกล้อง 360 องศานะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้ interface นะครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่มจอ Android มาเลยนะครับ จอ Android กล้อง 360 องศานะครับ แล้วก็เพิ่ม Air Vent ไฟช่องแอร์นะครับ แล้วก็ Ambient Light นะครับ เดิมๆ คันนี้ไม่มี Ambient Light เลยนะครับลูกค้าก็เลือกเพิ่ม Ambient Light นะครับ เพิ่ม Ambient Light ขึ้นมา แล้วก็ตัว Air Vent Ambient Light เนี่ยจะมีอยู่ รอบคันนะครับ ตั้งแต่คอนโซลกลางนะครับผม นี่เลยคอนโซลกลาง แล้วก็ขอบประตู 4 บานนะครับ ขอบประตู 4 บานหน้าหลัง แล้วก็ไฟ 2 พื้นนะครับ มีไฟ 2 พื้น เดิมรถจะไม่สามารถปรับที่หน้าจอหลักได้นะครับ เราก็ทำการ coding ระบบนะครับ ให้สามารถปรับที่จอหลักได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็เข้าไปที่ ตั้งค่ารถนะครับ แล้วก็เลือกสีได้เลยนะครับ จะขึ้น 12 สีเหมือนตัวที่มีมาจากโรงงานเลยนะครับผม แล้วก็เพิ่มไฟช่องแอร์ด้านหน้าทั้งหมดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมงานติดตั้งที่มีมาตรฐานนะครับผมสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เพจ Ascend ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ